ผูกเวรกันเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร ท่านอุปมาอย่างเนี้ยญาติโยมเหมือนบุคคลเมื่อจะล้าง สิ่งที่มันแปดเปื้อนของอันไม่สะอาด แต่เอาอะไรไปล้างเอาน้ำลายน้ำมูกน้ำโสโครกไปล้าง และสิ่งเหล่านั้นแม้จะถูกล้างแล้วมันก็เหม็นคลาวสกปรกด้วยสิ่งอันไม่สะอาดนะเวรก็เหมือนกัน แต่เวรนั้นมันต้องล้าง เวรมันเหมือนของสิ่งที่สกปรกมีมูดคูดอุจจาระปัสสาวะเป็นต้น ต้องเอาน้ำใสน้ำสะอาดไปล้าง แล้วสิ่งสกปรกก็จะคลายไป เหมือนเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านระงับเวรด้วยการไม่จองเวรเช่นพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์อัคร